สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาเบิ่งคุณแม่พรแสวง คุณแม่พรแสวงมื้อนี้ก็จะได้เข้าไปสวนบ่ได้ถ่ายคลิป2มื้อแล้วพี่น้อง กินอาหารเช้าแล้วก็สิเข้าสวน คุณแม่มากินกาแฟ อันชงกาแฟ กินกับอัน กล้วย ที่ในสวนคุณแม่ปลูกเองพี่น้องกินกล้วยค่ะมีไข่ ปอกไข่มาแล้วพี่น้อง มีไข่ แล้วมากินอัน ขนมถ้วยฟูนะพี่น้องขนมที่เอามาไหว้เจ้าที่เนาะพี่น้อง ก็เหลือก็ได้เอามากินนะพี่น้องเนาะมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคุณแม่พรแสวง อาหารเช้าคุณแม่ กินไข่กับน้ำซอส ตามด้วยกาแฟ อันสิมาบอกให้ฟังพี่น้อง คุณแม่ไปสวนเมื่อวันก่อน เกือบเหยียบงูจงอาง ขับรถไป ตกใจว่าซั่น มื้อนี้คุณพ่อฉีดหญ้า คุณพ่อพาอันให้คนที่ใส่ปุ๋ยนะมาฉีดหญ้าให้สิตามไปเบิ่ง กินกาแฟแล้วเลยเข้าสวนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ผู้เดียวอยู่ในบ้านเนี่ย อร่อย อร่อยชะมัด ไขมันนำพี่น้องบ่แม่นว่าแต่กิน โปรตีน ตามโดยกินกล้วยพี่น้อง อิ่มล่ะ มานั่งเว้าเรื่อง สบายสบายให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวาน คุณแม่ไปเก็บหมากม่วงในสวน ว่าสิไปถ่ายคลิปเก็บหมากม่วง หมากม่วงคุณแม่ดกดกหมากม่วงมันเป็นหมากม่วงพันธุ์ ภาคใต้ที่เขาปลูกเขาเอิ้นว่าหมากม่วงเบานะพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่เอามาให้เบิ่ง มะม่วง อัน สดๆนี่พี่น้องเมื่อวาน ช่วงค่ำๆคุณแม่ไปเก็บในสวนเนาะ มะม่วงนี่มันจะปลูก เป็นเฉพาะฤดูหรือว่ามันจะปลูกเป็นเฉพาะภาคใต้นะเพราะว่าคุณแม่เอาเม็ดมันไปปลูกอยู่ทางอีสานมันบ่เป็นหน่วยนะพี่น้อง แล้วก็อัน ทางภาคใต้เฮาทางที่ก็จะปลูกหมากม่วงบ่ค่อยเป็นหน่วยเพราะว่าเอา เขียวเสวยจากโคราช อันขับรถกลับอุบลผ่านโคราชก็เลยซื้อมะม่วงเขียวเสวยมาปลูกมันบ่เป็นหมากมันเป็นแต่ใบพี่น้อง อันมะม่วงพันธุ์นี่เอาเคยเอาไปปลูกทางอีสาน มันก็เป็นแต่ใบคือกันมันบ่เป็นหน่วยพี่น้อง แล้วสิมาบอกฟังบัดเมื่อวานนี่คุณแม่ไปกับเพื่อนสองคน ว่าสิพาเพื่อนไปถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้อง <coughs> ว่าวิธีการเก็บมะม่วงพันธุ์นี้ มันหลายเนาะมีต้นหนึ่งในสวนคุณแม่ คุณแม่ก็ว่าจะไปเก็บมะม่วงบัดที่นี่ เพื่อนนั้นว่าให้คุณแม่ขับรถเครื่อง สอนกันไปคุณแม่ก็ขับรถเครื่องไปพอเลี้ยวเข้าสวนพี่น้องเอ้ยงูจงอางแม่ งูจงอาง โตบักใหญ่มันพี่น้องโตซ้ำ สองแขนแม่นี่ ซ้ำต้นขานะพี่น้อง โตบักใหญ่งูจงอาง บัดนี้ คุณแม่ขับรถไปมันงูก็เลื่อยมาส้นล้อรถคุณแม่แม่พอส้นแล้วมันก็ยกข้อขึ้นจังซี่คุณแม่ก็เซ่เซ่ขับรถก็เซ่เนาะบัดนี้มันยกขึ้นมามันบ่ไปทำนั่งธรรมดาเนาะนั่งสอนรถเครื่องมันยกขึ้นมาท่วม ราวนมนี่พี่น้อง โอ้ยคุณแม่ว่าแม่นหมู่น่ะถูกชกแล้วเพราะหมู่เป็นคนสอนคุณแม่เป็นคนขับ หมู่ร้องกรี๊ดถึงคุณแม่ก็ รถกับจะเสียหลักเนาะก็ขับรถแบบหนีแบบเอาชีวิตน่ะนะพี่น้อง บัดที่นี่เนาะ คุณแม่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนี่ว่าซะคลิปเก็บมะม่วง เพื่อนก็เสียขวัญคุณแม่ก็เสียขวัญคิดว่าเพื่อนน่ะถูกงูมันมาฉกเอานะเพราะว่าคุณแม่เห็นงูแล้วแบบคือจังหวะน่ะมันต้องชนกันแล้วนะพี่น้อง เพราะว่า อันมันมาแบบ ฝนมันตกเนาะจักมันมาแต่ใส่แบบมันบ่เคยเห็นคุณแม่ก็บ่เคยเห็นมันมาแบบ วินาทีเสี้ยววินาทีนะพี่น้องโอ้คุณแม่ว่า หลังจากตอนนั้นมาคุณแม่เมื่อวานหลังจากเมื่อวานนี้มาคุณแม่คิดว่า ชีวิตคนเฮาเนี่ยมันเสี้ยววินาทีเนาะมันจะเป็นจะตาย ก็เลยมาคิดว่าบุญด้วยเดชะบุญเนาะพี่น้องด้วยเดชะบุญที่ว่า คุณแม่นั่งสมาธิ สวดมนต์ภาวนาเวลาสิไปไสมาไสสินะ มันก็ คืออาจจะมีส่วนในจุดนี้ที่ให้อันจงอางตัวนี้มันบ่ชกเอานะพี่น้องเพราะขับรถไปชนนะพี่น้องคิดดูสิล่ะรถเครื่องขับรถเครื่องชนงูนะพี่น้อง อัน บัดที่นี่ เพื่อนนั่นก็เลยบอกว่า เพื่อนก็เข้าใจว่า เพราะเพื่อนก็เห็นจ๊ะๆเพราะว่ามัน เปี่ยงกันไปเลยนะพี่น้องมันชนเปี่ยงกันไปเลยนะอันนี้เพื่อนก็เห็นจ๊ะๆว่าเข้าใจว่าคุณแม่น่ะโดนแล้วนะอันนี้บัดที่นี่มันขี่รถไปรถก็เสียหลักมันขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเอาขนลุกขนพองเนาะ รถก็เสียหลัก บัดที่นี่ ก็เลยเบิงเขาก็เลื่อยไปเนาะเขาก็ค่อยๆลงเขาบ่ไปต่อสู้อีหยังกับเขานะพี่น้องเขาก็เลื่อยลงมาเลื่อยลงมาเลื่อย ค่อยๆยกระดับข้อเขาลงมาลงมาเขาก็ค่อยๆไปเลื่อยไปคุณแม่ก็ยืนโตแข็งเพื่อนก็ยืนโตแข็งคุณแม่เข้าใจว่าเพื่อนของคุณแม่โดน เพื่อนคุณแม่ก็เข้าใจว่าคุณแม่โดนต่างคนต่างห่วงกันณวินาทีนั้น คุณแม่กับเพื่อน เป็นเพื่อนที่แบบว่ามารู้จักกันที่นี่เพื่อนก็มาจากถิ่นไกลคือกันเพื่อนมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ มาแต่งงานได้สามีอยู่ ประดังเบซ่าอยู่หมองนี่คุณแม่ก็มาจากอุบลราชธานี ซึ่งต่างคนต่างมาแต่ไกลๆคุณแม่ก็แต่งงานกับคุณพ่อก็มาอยู่ จุดนี้ซึ่งเฮาก็เลย บ่ได้คบเพื่อนเป็นคนใต้ ก็เลยคิดว่าเฮามีกัน แค่นี้เวลาไปไสก็จะชวนกันซึ่งคุณแม่ก็จะไปกับคุณพ่อเวลาไปสวนแต่เมื่อวานนี่คุณพ่อ ไปธุระก็เลย ชวนเพื่อนคนนี้ไปซอยกันเก็บมะม่วงพี่น้อง เก็บก็บ่ได้เอามาว่าจะมากินดอกเพราะว่ากินได้ก็บ่หลายแต่ว่าคุณแม่ก็เก็บมาทำบุญ เอาให้เพื่อนมะม่วงแช่อิ่มไปวัดนะพี่น้องเอาไปทำบุญเนาะ ทีนี้ด้วยเดชะบุญนี่นะมันคุ้มครองปกปักรักษาให้เฮา แบบว่า ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ อันคำว่าอุบัติเหตุคือว่า บ่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเด้พี่น้อง ความประมาทเนี่ยอย่ามี คือคุณแม่เห็นแล้วเนาะขับไปเนาะเว้าก็ยังขนลุกเด้พี่น้อง ขับรถไป ที่นี่ แบบว่ามาแบบจ๊ะๆนะคุณแม่เห็นแล้วช่วงนี้มาจ๊ะๆล่ะพี่น้องจะทำวิธีใด มันไม่มีวิธีใดแล้วนอกจากชนใช่ไหมพี่น้องคุณแม่ก็ชนมันก็กระเด็น พอกระเด็นแล้วมันจะสูบเนาะมันก็ยกข้อขึ้นมา ก็ต่างคนต่างเอาตัวรอด ที่นี่คุณแม่เข้าใจกับเพื่อนนะโดนแล้วไงแต่เพื่อนก็เข้าใจว่าแม่โดนแล้ว พี่น้องเอ้ย ที่นี่เพื่อนบอกว่าเธอแขวนพระอะไรฉันบอกพระอยู่ที่ใจ พระฉันมันอยู่ที่ใจใจฉันมีพระอยู่เสมอคุณแม่ว่าถึงเพื่อนบอกว่าเพื่อนก็มีพระเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนแขวนพระอยู่ เพราะฉะนั้น ความเป็นตัวตนของเฮานี่ <coughs> สติค่ะพี่น้อง หนึ่งสติ สอง เฮาต้อง แก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุดถ้าเกิดหยังขึ้นเนาะเพราะว่าคุณแม่ คิดว่าถ้าสมมติว่าตอนนั้นนะคุณแม่เห็นจ้าๆแล้วคุณแม่ ว่าตัดสินใจจะเลี้ยวรถเพื่อให้รถออกไปอีกเสี้ยววินาทีนั่นคุณแม่ก็ล้มใส่มัน คุณแม่ก็ตกใจก็ล้มใส่ ระหว่างเขากับเฮาแม่นบ่เฮาบ่เป็นพิษเขาเป็นพิษ ไผล่ะจะ แพ้หรือชนะเฮาต้องแพ้ถ้าว่าคุณแม่บ่โดนเพื่อนคุณแม่ก็โดนนี่เพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ย คำว่ามีสตินะเพราะคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ต้องตัดสินใจตอนนั้นแล้วคุณแม่พุ่งเลยพุ่งเพื่อให้มันไป กระทั่นแบบ ให้ วินาทีนั้นให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปนะเนี่ยคุณแม่จะเอาเรื่องเล่ามาเว้าให้ฟังพี่น้องเพราะ ทุกขั้น ทุกย่างก้าวของชีวิตมันมี เหตุการณ์ไม่คาดคิดเด้พี่น้องคุณแม่ก็อยาก แชร์ประสบการณ์อยากมาเว้าให้ฟังเด้พี่น้องเพราะว่า เรื่องแบบนี้เนาะ คิดว่า เหตุการณ์จังซี่ มันบ่คาดคิดแบบนี้ คุณแม่ว่าอาจจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะพี่น้องความประมาท อย่าได้มีหรือว่า เดินทางไปหันไปนี่ให้มีสตินี่คุณแม่โอ้ ผ่านมาได้พี่น้องเอ้ย อันนี้หยังที่เป็นเรื่องเล่าที่แน่นอนเนาะ มันบ่มีหยังที่เป็นเรื่องเล่ากับชีวิตที่แน่นอนหรือว่าอันทุกวินาที มันเป็นสิ่งที่แน่นอน เนาะพี่น้องเนาะก็อยากเอามาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องอันพอหลังจากมาจากเก็บมะม่วงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดบ้าน ได้มะฮุ่งมาหน่วยหนึ่ง ที่นี่ มะฮุ่งคุณแม่นะเอาไว้กระตา ตะกร้าหน้ารถน่ะนะพี่น้อง แล้วพอขับมามะฮุ่งมันกระเด็นแม่พี่น้องกระเด็นจักมันหล่นหม่องใด ก็คือคุณแม่นั่น บ่ได้ฮู้เลยว่ามะฮุ่งอ่ะมันหล่นลงไปหม่องใดเนาะ แต่พอมาฮอดบ้านบอกเพื่อนว่าตำมะฮุ่ง เฮ็ดส้มตำกินทำส้มตำกินนะพี่น้อง บัดนี้หามะฮุ่งบ่พอพี่น้องเอ้าก็เลยว่าคุณแม่ก็จำได้เนาะว่าเอามะฮุ่งมาคุณแม่บ่ได้สติเฟียนนะบ่ได้สติแบบหลงๆลืมๆหรอกเอามะฮุ่งใส่กระตาหน้ารถมามะฮุ่งไปใส่เนาะมาถึงบ้านก็หาทีนี่หาพี่น้องเอ้ย พอหาแล้วเฮ็ดจังไดเนาะมะฮุ่งบ่มีคุณแม่ก็เลยว่าจะออกไปตลาดไปซื้อ ก็เลยบอกเพื่อนตำบักพริกถาพี่น้อง พอตำบักพริกถ่าเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย กะคุณแม่ก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์สิไปซื้อ บักหุ่งเพราะว่าคุณแม่ก็คิดนะตอนนั้นน่ะอันที่ ขับรถไปนะพี่น้องว่าจะไปตลาดซื้อบักหุ่งเนาะพอสตาร์ทรถออกไปก็แนมเห็นบักหุ่งบักหุ่งมันหล่นอยู่หน้าบ้านนะพี่น้องจักมันหล่นได้ท่าใดยังว่า มันหล่นออกตอนใดก็บ่ฮู้คุณแม่ก็เอาเนี่ยบักหุ่งคุณแม่เรามันหล่นได้จังใดมาตั้งแต่สวนตั้งบักเคิงนี่มันหล่นอยู่หน้าบ้านก็ยังงงๆเนาะมันงงๆว่า มันมีเหตุการณ์อีหยังจังซี่ในแต่ละมื้อเนาะ แล้วก็ยางรถแม่ยางรถมันแบนเอาบักหุ่งมาเอามะม่วงมายางรถมันแบนพี่น้องเอามะม่วงมา อันสอบหนึ่งสอบปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะมากินน้ำก่อน ยางรถมันแบนทีนี้คุณแม่ก็ ขอเด้อพี่น้อง คุณแม่ก็ขอเนาะขอจาก จิตของคุณแม่นะว่าให้คุณแม่ถึงบ้านเด้อให้ขี่รถให้ถึงบ้านเพราะฉะนั้นอย่าให้คุณแม่มีปัญหาในการเดินทางให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยถึงบ้านเด้ออันยางรถแบนแบนก็ให้มันถึงบ้าน อย่าถึงขนาดว่าแบนแล้วไปบ่ได้นะพี่น้องคุณแม่ก็ประคองรถมาฮอดบ้านอย่างดีปลอดภัยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เรื่องตื่นเต้นเอามาเว้าให้ฟังเอาเขามาหอดบ้านเนาะเอามะฮุงที่มันหล่นแหละเอามาให้เพื่อนตำมะฮุงเพื่อนคนนี้แหละพี่น้องเพื่อนที่รักกันที่สุดและดีที่สุดที่ผ่านวิกฤตในชีวิตแต่ละครั้งแต่ละครั้งมีหยังก็โทรหาเนาะพี่น้องเนาะอันตำมะฮุงก็แซ่บได้เพื่อนคนนี้สิเชียร์ให้เปิดร้านส้มตำอยู่เมื่อวานนี้ตำพี่น้องเอามาให้ เบิ่งให้ชิมนำกันเอาแค่นี้เนาะเบิ่งคุณแม่พรแสวงให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนได้พี่น้องเดี๋ยวมีคลิปหยังดีๆคุณแม่จะเอามานำเสนอเด้อค่ะเด้อ มามาแซ่บแซ่บแซ่บมามามาแซ่บแซ่บแซ่บหยอกอายุหน่อยดิ แซ่บแซ่บ แซ่บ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 ฝีมือมือโปรด <laughs> โอเค